โอ้เล่าให้ฟังหน่อย คือตอนนี้เนี่ยมันแยกกันจริงๆเนาะ
<chuckles>
ตลาดหุ้นไทยก็ยิ้มกันสนุกสนานกันไปเลยนะฮะ แต่ใครลงทุนในฝั่งของอเมริกานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หุ้นเทคโลกตอนนี้นี่บอบช้ำกันอย่างหนักเลยครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับเม็ดเงินที่มันเคลื่อนอยู่ณขณะนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับก็ถ้าเหมือนกับที่เราคุยครั้งที่แล้วก็ค่อนข้างนั่นมันเอ่อทางเฟดก็คือให้สัญญาแล้วเหมือนครับว่าจะลดดอกเบี้ยก็ตัว key หลักก็คือการอ่อนค่าของ ยู เอส ดอลลาร์ก็ผมคิดว่าในตลาดปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในภาวะที่ระยะกลางนะฮะถ้าเราดูจากกราฟอันหนึ่งที่ผมให้เนี่ยเรามาดูเน้นตรงนี้ก่อนที่เรา wording ตรงเราภาพที่หนึ่ง นะครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวผมโชว์ภาพที่หนึ่งไปให้
จะเห็นว่า
ครับ
ครับ นะฮะ
อ่าสักครู่
เป็นเป็นส่วนของ correction ของตลาดในทางฝั่งอเมริกา แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ rotation คำว่า rotation ก็คือเราจะประกอบด้วยสองอย่างก็คือจาก growth stock เนี่ยน่าจะเข้าสู่เป็น เป็น value ละนะฮะแล้วก็อันนี้รวมถึงเรื่องของการเปลี่ยน
ค่ะ
fund flow จาก การอ่อนค่าของ ยู เอส ดอลลาร์ทำให้หุ้นของตลาด emerging market นะครับเอ่อน่าจะต้อง outperform นะโดยเฉพาะยิ่งตลาดเมืองไทยนะครับอย่างสังเกตว่าตลาดนิเคอีกับตลาดอย่างที่ทางฮั่งเส็งหรือว่าทาง ทาง Korea แล้วกันนะคอสปีเนี่ยรู้สึกว่าจะ follow ตามเพราะว่าในส่วนของ sector ของ business ทางฝั่งนู้นนะน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหุ้นที่เป็น growth stock หรือเป็น เอ่อของเทคโนโลยีด้วยนะก็ขึ้นมาก่อนหน้านั้นตามตลาดแต่บ้านเราไม่ได้ขึ้นก็คือเป็นการเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน rotation เข้ามาสู่ตลาดบ้านเรา ซึ่งเป็น core business เรื่องของ commodity ต่างๆนะฮะเรื่อง basic ของ industry ผมคิดว่าเราก็คงอยู่ในในช่วงอานิสงส์ตรงนี้นะครับแต่นี้สิ่งสำคัญก็คือว่าการลดลดดอกเบี้ยเนี่ย จะเป็นเท่าไหร่นะฮะเราดูภาพ short term เนี่ยเราดูแล้วตัวเลขเนี่ยของ non farm payroll เนี่ยเอ่อ ต่ำกว่าคาดนะฮะแต่ unemployment rate ก็เหมือนกับว่าจะดีขึ้นจาก สี่จุดสาม นะฮะเหลือเป็น สี่จุดสอง ผมคิดว่าเอ่อสิ่งที่เราคาดหวังก็คือในวันที่ สิบแปด เนี่ยเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยประมาณสัก ศูนย์จุดสองห้า นะฮะ consensus ก็จะประมาณตรงนั้น แต่ว่าถ้า ศูนย์จุดห้า เนี่ยผมคิดว่าเอ่อก็น่าจะเป็นในส่วนของตลาดทางเทคโนโลยีด้วยที่จะกลับขึ้นมานะครับตอนนี้ก็คือส่วนของ correction เราเราต้องต้องคาดการณ์ต่อไปว่าหุ้นของ tech ของทางอเมริกา แล้วก็ของตลาดอเมริกาเนี่ยจะไป bottom ที่ประมาณเท่าไหร่ ซึ่งเราจะดูกราฟในส่วนของเอ่อท้ายๆเราจะเห็นภาพนะฮะที่เหลือก็แน่นอนระยะกลางแล้วคงระยะยาวเนี่ยคงพูดถึงเรื่องของเอ่อ เฟด manage ให้เกิด soft landing ได้หรือเปล่า หรือว่าการลดเยอะๆเนี่ยบางที unemployment rate ในในช่วง quarter ต่อไปหรือในเดือนถัดไปเนี่ยออกมาลดค่านะหรือว่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะเราก็อาจจะนิยามได้ว่าเป็นเรื่องของ recession นะฮะก็คงต้องดูแล้วเรื่องของ จี ดี พี ตอนนี้วันที่วันวันพฤหัสเนี่ยเราน่าจะมีตัวเลข ซี พี ไอ อีกทีหนึ่งน่าจะเป็นเป็นเป็นตัว hint ได้เลยว่าเอ่อเฟดจะ ตัดสินวันที่ สิบแปด อีกไงอีกทีหนึ่งวันที่วันพฤหัสเนี่ยเราคงน่าดูตัวตัวเลข ซี พี ไอ ออกมาว่าไงนะครับถ้า ซี พี ไอ ออกมาเอ่ อ่อนค่าลงนะครับก็คือ inflation ลดลงผมคิดว่าเฟดก็จะมีความมั่นใจในการลดดอกเบี้ยมากขึ้นนะครับ
อืมครับผม อ้าวนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดูโดยสรุปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องดูในส่วนของอ่า ซี พี ไอ แล้วก็ต้องดูการลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ ศูนย์จุดสองห้า
ครับ
กับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ มันต่างกันไหมฮะถ้าเกิดว่าลดมาจะทำให้ตลาดมันแบบว่า มีความแตกต่างกันไหมครับ
เอ่อ ศูนย์จุดห้า เนี่ย ทางหลายค่ายเนี่ยคาดการณ์ว่าถ้าลด ศูนย์จุดห้า ระดับนั้นก็แสดงว่าตัวเลขออกมาค่อนข้างจะแย่แล้วก็คง concern เรื่องของว่าเศรษฐกิจจะรอชะลอตัวแล้วครับผมคิดว่าในตรงนี้เฟดคงน่าจะมองถึงเรื่องตัวเลข ศูนย์จุดสองห้า มากกว่าแล้วก็จะดู Data ต่อไปนะผมคิดว่าน่าจะออกเป็นตรงนั้นมากกว่า นะครับ
ครับ
นะถ้า ศูนย์จุดห้า จริงๆเนี่ยดอลลาร์น่าจะอ่อนค่าลงแรงมากขึ้นนะอาจจะวิ่งไปถึงเดี๋ยวจะภาพภาพ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันจะกลายเห็นว่าลงไปถึงอาจจะถึง เก้าสิบเจ็ด หรือจะต่ำกว่าซึ่งทำให้ตอนนี้เนี่ยคนที่ถือหุ้นทางตลาดฝั่งอเมริกาน่าจะต้องต้องหาทางออกมาหาส่วนที่ยิวดีมากกว่าคือตลาดที่เป็น emerging market นะฮะโดยที่เป็นโอกาสอาศัย carry trade ของของดอลลาร์กับอัตราเงินของสกุลอื่นนะครับ
ครับผมอ่ะเราไล่เรียงกันเช่นเคยนะฮะมาดูภาพแรกของเรานะฮะนี่คือภาพของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรอเมริกาที่ตอนนี้ก็ถือว่าถอยลงมาพอสมควรเลยฮะครับ
นะ ครับก็เหมือนครั้งที่แล้วเนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของว่ามีโอกาสที่จะเป็นการ take profit ก็คือเป็นการขายของพันธบัตรนะมาเพื่อจะให้ยิวขึ้นมาปรากฏว่ากลับมาได้ถึงประมาณนี้เราก็เคยพูดถึงตัวเลข สี่จุดสามสาม ว่าถ้าเกินตรงนั้นขึ้นไปแสดงว่ามันต้องมีบริบทที่เปลี่ยนแปลงนะแต่ปรากฏว่ามันออกไปข้างๆตรงที่ประมาณ สามจุดเก้า จุดแล้วก็สี่ตามจุดที่เราเคยเป็น DiNapoli level เก่าแล้วก็ขีดไว้ตั้งนานแล้วนะแล้วก็มีการทิ้งตัวลงมาผมคิดว่า แสดงว่าตรงนี้ตลาดเนี่ยเริ่มมั่นใจแล้วว่าน่าจะมีการลดดอกเบี้ยจริงแต่ว่า ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดสองห้า เราคงต้องจับตาดูวันที่ สิบแปด แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอัตราพันธบัตรผลตอบแทนตรงนี้ สิบ ปีเนี่ยผมคิดว่าน่าจะวิ่งถอยลงไปเรื่อยๆตามเทรนด์ก่อนหน้านั้นในทางทางการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยก็น่าจะลงมาที่ สามจุดสองสี่ ตรงนี้แหละเป็นจุด support ต่อไปแล้วน่าจะกลายเป็นการหยุดแล้วก็รอฉากต่อไปว่าหลังจากลดวันที่ สิบแปด แล้ว ตลาดมีความคิดเห็นมี expectation เป็นยังไงหลังจากนั้นระยะกลางเนี่ยผมคิดว่าเราจะถ้าลดอย่างต่อเนื่องนะครับมีการลดดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องผมคิดว่าเราน่าจะวิ่งที่ประมาณ ยิวที่ประมาณสองละซึ่งก็จะตรงกับเรื่องของ target inflation ที่ที่ทางเฟดมองไว้นะครับตรงนี้สังเกตว่าลองแล้วก็ตรงกับ
ครับผม
สองเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ตรงกับ DiNapoli level นะในการที่เรา ขีดไว้ในทางเทคนิคเหมือนกัน นะฮะ
ครับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราก็จะเห็นภาพคือ
ครับ
action ที่เกิดขึ้นตามมาถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยมันลดลงเนี่ยเราก็จะเห็นเม็ดเงินไหลเข้า คือไป safe ที่พันธบัตรหรือว่าไหลเข้าในส่วนของหุ้น dividend ถูกไหมฮะอาจารย์ฮะ
ครับในส่วนก็คือเป็นการ move จากส่วนของของ dividend แล้วก็อย่างยิ่งที่บอกว่าเรื่องของ arbitrage ระหว่าง ยู เอส ดอลลาร์ที่อ่อนค่ากับค่าเงินของสกุลอื่นนะฮะที่เริ่มจะแข็งค่าขึ้น แล้วก็หุ้นของอย่างบ้านเราเนี่ยก็คือลงมาเยอะก็ผมคิดว่าก็เป็น value แบบหนึ่งในการที่จะ flow กลับเข้ามา เพราะว่าเรื่องของค่าเงินของส่วนต่างของค่าเงินกับเรื่องของของหุ้นที่เป็นเอ่อหุ้น Big Cap ของเราบ้านเราเนี่ยสังเกตว่าขึ้นมาเยอะเลยในช่วงในช่วงสองสัปดาห์สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นการ
ครับผม
flow ลักษณะตรงนั้นนะฮะ ครับ
ครับผม เพราะฉะนั้นก็มาดูค่าเงินดอลลาร์เลยครับ ช่วงที่ผ่านมารู้สึกเหมือนจะหลุดเทรนด์นะอาจารย์ใช่ไหม
ครับ ครับก็ครั้งที่แล้วเนี่ยวันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการหยุดเทรนแล้วน่าจะกลับขึ้นมาประมาณหนึ่งร้อยสองก็คือเทรดเนี่ยเราถึงได้ประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดแปดห้า แล้วก็ทิ้งตัวลงมาผมคิดว่าก็คงตามกับอัตราพันธบัตรผลตอบแทนสิบปีเนี่ย Treasury สิบปีเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะวิ่งสู่เก้าสิบเจ็ดนะครับหลังจาก เรื่องของ rate decision แล้วเนี่ยเป็น ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดห้า เราได้เห็นดอลลาร์ที่อ่อนค่าซึ่งอย่างที่เรียนให้ทราบก็คือจะอานิสงส์ต่อ ตลาดหุ้นบ้านเรานี่แหละ emerging market ก็จะมีการเป็น fund flow กลับกลับเข้ามานะในส่วนของปลายปีนี้ผมคิดว่า นะ ครับ
ครับผมอ้าวนะฮะก็ จากจุดนี้ข้อสังเกตมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ก็คือว่าหนึ่งร้อยสองไม่น่าผ่านถูกไหม แล้วก็อาจจะเห็นภาพของการหล่นลงมาที่ประมาณสักเก้าสิบห้าถูกไหมฮะ
ครับในในกรณีที่มีการพลิกผันจากเรื่องของบริบทจากที่เราพูดไว้ผมคิดว่าอย่าให้เกินหนึ่งร้อยสี่ถ้าเกินหนึ่งร้อยสี่ใน context จะเปลี่ยนก็แสดงว่าจะต้องมีบริบททางตัวเลขทางเศรษฐกิจอะไรตอบสนองออกมาตรงนี้บอกมาก่อนนะเราคงต้องดูตรงนี้ก็จะให้ให้ให้ส่วน room ในการที่จะกลับขึ้นมาที่เอ่อ pull back กลับมาที่ trend channel ที่เราบอกได้หลังจากนั้นก็ว่ากันนะครับ
ครับ ครับผมไปดูในส่วนของทองครับ
นะ ครับทองเนี่ยขึ้นมาเยอะก่อนหน้านั้นคนคาดการณ์แน่นอนว่าจะมีเรื่องของการลดดอกเบี้ยต่อเรื่องเรื่องของเงินเฟ้อที่กลับขึ้นมาเราขึ้นมาเยอะแล้วพอสมควรสังเกตว่าเราเคยให้ตัวเลขสองห้าสามศูนย์ถึงสองห้าสี่ศูนย์ก็สักพักหนึ่งแล้วนะฮะเราก็คงเราบอกว่าตัวเลขของ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย index เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสองจุดห้า ซึ่งตอนนี้มันก็ประมาณเนี่ยหนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยหนึ่งจุดแปดอะไรเนี่ยครับผมคิดว่าคงตอบสนองกับค่าที่เราคำนวณได้แล้วก็สังเกตว่ารูปแบบของราคาเนี่ยมีการชนอยู่สามครั้งสองห้าสามหนึ่ง สองห้าสองเก้าแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วก็สองห้าสองเก้าแล้วนี้เหลือประมาณเท่าไหร่ฮะสองสี่เก้าเจ็ดละลงมา สามสิบสี่สิบเหรียญผมคิดว่าคงต้องดู ว่าหลังจาก ลดดอกเบี้ยแล้วเนี่ย expectation ตลาดจะว่ายังไงจะสามารถ push ผ่านราคาตรงนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่าอย่าไปดักทางเพราะว่าเป็นไปได้ที่ว่าพอลดแล้ว ศูนย์จุดหกห้า แปลว่าราคาทองกลับขึ้นมารอยืนรอก่อนหน้านั้นแล้วมันจะกลายเป็น correction นะครับ ตรงนี้สมควรจะหลีกเลี่ยงในการชิคเข้าไปเทรด ถ้าเทรดสั้นๆที่โอเค ถ้าไปถือระยะยาวกะว่าไปลุ้นแบบว่าลดดอกเบี้ยเดี๋ยวจะขึ้นอาจจะกลายเป็น false signal ก็ได้นะฮะเพราะว่ามันขึ้นมาเยอะพอสมควร ถ้า the defensive ก็น่าจะกลับลงมารอข้างล่าง เพราะว่าสังเกตว่ารูปแบบราคาทางเทคนิคมันก็ไม่ไปไหนเลย น่าจะเป็นเกือบสองเดือนแล้วมั้งครับเนี่ยนะฮะตรงเนี้ยชนไป สามสี่ รอบก็แสดงว่าแนวต้านที่มีนัยสำคัญพอสมควรนะครับ คงต้อง defensive ลงมารอข้างล่างดีกว่า
ครับ
ก็มีตัวเลขที่เราให้ไว้ก็คือ สองสี่สามศูนย์ สองสี่สี่ศูนย์ เป็นเป็นจุดที่เป็นน่าจะเป็น retest แต่ว่าถ้าให้ safe side เนี่ย สองห้าสามศูนย์ เป็น ten channel ที่เราตีไว้ตรงเนี้ยอาจจะหลุดเป็นนี้ได้นิดนึงครับผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่ดีกว่านะฮะน่าจะเล่นแล้วก็สามารถถือได้ลักษณะเป็น สองสาม อาทิตย์หรือเป็นเดือนหนึ่ง
ครับโอเค
นะครับ ถ้าตรงนี้ก็ สองสี่สามศูนย์ สองสี่สี่ศูนย์ ก็คงจะเล่น rebound สั้นๆภายในไม่กี่วันครับ
ครับภาพนี้กำลังแสดงให้บ่งบอกออกมาครับถึงแม้ว่าอนาคตของดอลลาร์จะมีการอ่อนค่าแต่ว่าทอง
ครับ
อืม
ยังไม่ใช่สินทรัพย์ที่เราจะต้องเข้าไปลุยกันณขณะนี้นะครับเพราะเขาลุยกันมานานแล้วนะฮะไปต่อที่บิตคอยน์ครับ
ค่ะ
ครับ บิตคอยน์ตั้งแต่ช่วงที่เราพูดถึงสองประมาณ หกหมื่นสี่พัน หกหมื่นหกพัน นะครับ ก็เป็นกรอบที่เราตีไว้แล้วก็ไม่ผ่านนะครับ ตอนนั้นยังคาดการณ์ว่าน่าจะไปชนที่ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน บอกว่าหยุดอยู่แค่นั้นจากวันที่เราพูดก็ไหลลงมาอย่างต่อเนื่องวันอาทิตย์ที่แล้วเราก็อยู่ประมาณกลางๆประมาณ ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ตอนนี้ลงมาถึงประมาณรู้สึกว่า ห้าหมื่นสองพัน หรือประมาณกลับมาที่โลเดิมแล้วนะฮะผมคิดว่า คงน่าจะเป็นสินทรัพย์ที่ค่อนข้าง weak สังเกตว่าถ้าเราคิดว่าเราถือบิตคอยน์แล้วในยุคสกุล ยู เอส ดอลลาร์แล้วยืนอยู่เฉยๆเนี่ยดอลลาร์มันอ่อนค่าผมคิดว่าเราคงจะหนีจากบิตคอยน์เหมือนกัน เข้าไปสู่สินทรัพย์อย่างเช่นตลาดบ้านเราอย่างเงี้ยจะมีมียิวที่ได้ดีกว่าเรื่องของค่าเงินเรื่องของ value ที่ลงมาก่อนหน้านั้น ก็เราสังเกต price action ของ Bitcoin เนี่ยค่อนข้างทิ้งมาแรงก็แสดงว่าตลาดค่อนข้าง weak แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วพูดถึงเรื่องของสภาพคล่องตลาดนะว่าหลังจาก halving แล้วเนี่ยปรากฏว่าตัวของ quantity ใน Bitcoin จะไปอยู่ในกองทุนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วเกิดเขาอิงกับเรื่องของตลาดทางกับเรื่องของ มูลค่าทางทางทางเศรษฐกิจนะฮะตัวเลขต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเกิดทิ้งเนี่ยน่าจะทิ้งได้แรงแล้วเพราะไม่มีแรงรับในตลาดคงต้องดู แล้วก็รูปแบบราคาทางเทคนิคเราเคยพูดถึงก่อนหน้านั้นว่าเป็นไปได้ที่จะกลับลงมาที่โซนอยู่ข้างล่างตามเส้นสีแดงที่เราเคยพูดถึงเมื่อประมาณน่าจะเกือบสองเดือนก่อนหน้านั้น แต่ว่ามัน rebound ขึ้นมาก่อนนะคงต้องดู แล้วก็ตัวนี้มาบวกแล้วมันมันลงมา test อีกรอบเนี่ยตลาดค่อนข้าง weak นะครับ
ครับผมอ่ะไปต่อกันนะครับ
นะ
ในส่วนของ ดาวโจนส์นี่ไงร่วงเลยฮะ
ครับ ดาวโจนส์นะฮะก็จากสัปดาห์ที่แล้วที่เรายืนอยู่ประมาณใกล้ๆประมาณ สี่หมื่น เอ่อต้นๆนะฮะตอนนี้ เอ่อลงมาแล้วแตะตรงนี้รู้สึกประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน อะไรตรงนี้ข้างข้างบนเนี่ยสองนั่นฮะแล้วก็อาจจะคาดการณ์ว่าอาจจะไปแตะข้างบน ช่วง สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย แต่ปรากฏว่าจากโมเมนตัมของราคาและแล้วการ test เนี่ยไป test high เดิมแล้วไม่ผ่านลงมาเนี่ยมันกลับลงมา support ที่เราเคยตีไว้ ผมคิดว่าในช่วงตรงนี้เราคง จนถึงตัวเลข ซี พี ไอ แล้วน่าจะออกข้างๆประมาณนี้เพราะว่าเป็นจุด support สี่หมื่น ถึง สี่ หมื่นสองพัน นะครับแล้วก็คงต้องดูนะฮะหลังจากนั้นน่าจะมีโอกาสที่จะลงมาแตะเราไม่แปลกใจถ้ามันจะลงมาที่ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ที่เป็นจุด support นะฮะตรงนี้เราจะจุดสังเกตว่ามันเป็น gap ของราคาที่เบรกไปก่อนหน้านั้นนะก็เป็นการเทขายทำกำไรลงมานะฮะคงต้องคงต้องนั่นละดูว่าตัวเลขทางไหนนะฮะแล้วก็อาจจะมาจบก็ได้อาจจะเอามาจบที่ประมาณ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ลงมาข้างล่างในโซนที่กรอบ trend channel แล้วก็หลังจากนั้นมันจะเป็นวันเดียวกับที่เฟดเริ่ม ประกาศเรื่องอัตราดอกเบี้ยน่าจะวันที่ สิบหกถึงสิบแปด น่าจะประมาณนั้นบอกคิดว่าเทรนตอนนี้โมเมนตัมทิศทางเป็นการ take profit แล้วก็ rotate ไปไปตลาดอื่นนะฮะแล้วก็เทขายลงมานะคงต้อง defensive ในตลาดของทางอเมริกาเพราะดูจากการปิดในปิดที่ low เลยของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วน่าจะมีการออกข้างๆหรือ rebound ได้นิดหนึ่งจากตรงนี้
อืม ครับ
นะครับ
ใครลงทุนตลาดอเมริกาไว้ต้องต้องต้องระมัดระวังนะครับ จริงๆต้องระมัดระวังตั้งแต่แรกแล้วแหละนะฮะอ้าวไปดู NVIDIA โอ้โห
ครับ
อาจารย์หยิบ NVIDIA มาเลย เป็นยังไงฮะ
NVIDIA เนี่ยคือผมว่าเป็นตัวแทนของเอ่อ NASDAQ แล้วกันเพราะว่ากราฟเนี่ยก็ล้อกันแล้วก็ตัวเลขครั้งที่แล้วเราพูดถึงที่เราพูดถึงเนี่ยตอนที่สัปดาห์ที่แล้วราคายังอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งเก้าจุดสามเจ็ด แล้วก็บอกว่าน่าจะลงมา ที่เป็น support ได้ที่ประมาณ เก้าสิบสองนะตอนนี้มันก็อยู่ประมาณที่ หนึ่งร้อยสองละนะแล้วก็ตรง เก้าสิบสอง เนี่ยผมคิดว่าอาจจะจบจังหวะเดียวกับเรื่องของวันที่ สิบหกถึงสิบแปด นี่แหละเรื่องของเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่จะประกาศตรงนั้นผมว่าน่าจะถูกเทขายแรงกดดันลงมานี่เพราะว่าแล้ว growth ของทางทางนี้ก็วิ่งเกินมาแล้วเรื่องของค่า พี อี ที่เราพูดถึงประมาณ ห้าสิบเจ็ด เท่าถูกไหมฮะแล้วก็จะมีข่าวอย่างที่บอกเรื่องของ regulation ที่ออกขึ้นมาตรงนี้นะฮะแล้วก็ตัวเลข เก้าสิบสอง เนี่ยผมคิดว่าจะตรงกับ NASDAQ ประมาณเอ่อ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เก้าร้อย นี่แหละน่าจะเป็น support เดียวกันแต่ห้ามหลุดถ้าหลุดตรงนี้เนี่ยรูปแบบของกราฟจะเสียแสดงว่ากราฟของ Equity ทางอเมริกาน่าจะลงได้แรงแล้วก็น่าจะส่งผลเรื่องของ correlation ของตลาดอื่น
ครับผม
บ้านเราก็คือที่ขึ้นมาก่อนหน้านั้นก็จะน่าจะมีการ correction นี่แหละจากจากนี้เราคงดูอย่าให้หลุด เก้าสิบสอง ตรงนี้แล้วกันหรือว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ของของ
โอ้
NASDAQ นะครับ
ครับผมอ่ะมาตลาดหุ้นไทยฮะ อันนี้แหละได้ยิ้มกันบ้าง แต่เช้าวันนี้ลงนะ เชิญฮะ
ครับ อันนี้เราทำไว้เมื่อน่าจะเป็นวันวันเมื่อวานใช่ไหมฮะแล้วก็ผมก็ให้ตัวเลขตรงนี้ว่า หนึ่งสี่สามห้า ถึง หนึ่งสี่หกศูนย์ จะเป็นแนวต้าน ค่อนข้างเป็นกรอบใหญ่เนี่ยก็เป็นแนวต้านแข็งพอสมควรนะรู้สึกว่า เราจะมีขึ้นไปแตะ หนึ่งสี่สามแปด ตอนเช้าบวกประมาณ เจ็ดหรือแปด จุดใช่ไหมตอนนี้รู้สึกจะเป็นติดลบละใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าก็แสดงว่ามันเป็นไปกรอบเทน ชนของแนวต้านแล้วไม่มีการ retest ลงมาผมคิดว่าเราน่าจะ defensive ไปก่อนเพราะขึ้นมาเยอะพอสมควรตัวเลขที่ใกล้ๆที่จะกลับเข้าไปเลยเนี่ยก็คือรอเซตประมาณ หนึ่งสี่ หนึ่งพันสี่ร้อย หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้า นะฮะแล้วก็น่าจะ rebound กลับขึ้นมา test ตรงนี้ได้อีกรอบหนึ่งหลังจากนั้นผมคิดว่า ตลาดก็คงรอด้วยแหละ เพราะว่าเราจะมีตัวเลข ซี พี ไอ เรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่ที่จะประกาศวันที่ สิบแปด แล้วน่าจะข้างๆตรงนี้ น่าจะโมเมนตัมน่าอาจจะต้องดูว่าจะหยุดตรงนี้หรือเปล่า แล้วก็รอการ take profit ของตลาดบ้านเราแล้วกลับเข้ามาซื้ออีกทีหนึ่งนะตัวเลขสวยๆคือถ้ากลับมาถึง สามเจ็ดห้า เนี่ยผมคิดว่าคนที่ถือ long term น่าจะกลับเข้ามาได้ ผมว่าด้วยโมเมนตัมเรื่องของการ break trend channel ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะเรื่องของการ move rotation ของ flow จากตลาดอเมริกา growth stock เข้ามาสู่ value เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่สามารถเข้ากับกลับเข้าไปซื้อนะถ้าลงมานะถึง สามเจ็ดห้า แล้วก็ถือระยะยาวได้นะอาจจะไปขายประมาณช่วงของปีหน้าได้เลยนะครับ
ครับผมอ่ะนะฮะก็โดยสรุปแล้วเนี่ยก็คือเซ็ตรอได้รอก่อนเพราะว่าวิ่งแรงเกินไปนะฮะบริเวณประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย จุดเนี่ยโอเคแหละก็ถือว่า support ระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าจะให้สวย
ค่ะ
คือมันต้องไปเก็บบริเวณหนึ่งสามเจ็ดห้าไม่รู้ถึงเปล่านะ แต่เอาล่ะแต่ถ้าตามตัว DiNapoli นะครับก็ไอตัวนั้นอาจจะสวยที่สุดถูกไหมอาจารย์
อ่าครับ อันนี้คือถ้าถ้าคนที่พลาดไปก่อนหน้านั้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะแบ่งเป็นสองส่วนก็ได้เข้ามาที่พันสี่เข้าไปตรงที่ประมาณพันสี่ร้อยแล้วก็ไปดูหุ้นที่เราคิดว่าเป็น value จริงๆ เพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่าตลาด move ขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นหุ้น big cap มากกว่าหุ้นหุ้นตัวเล็กๆรู้สึกว่าจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะฮะมีบางตัวที่เป็นหุ้นปั่นก็เท่าตามนั้น แต่ว่า medium กับเนี่ยก็ยังน่าจะต้อง follow มาตามทีหลังนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสมมติถ้าลงมาแล้วดูบริบทแล้วยังโอเค เราอาจจะเข้ามา หนึ่งสามเจ็ดห้า ในส่วนนี้ที่เป็นค่าเข้าก็เรียกว่า average in เข้าไปแล้วกันตรงนี้ถ้าถือต้องการจะถือระยะยาว ในกรณีที่พลาดว่าพันสี่แล้วมันกลับขึ้นไปเลยเลยไม่กลับมาถึงหนึ่งสามเจ็ดห้าเราจะได้ไม่พลาดโอกาส แล้วก็ระยะกลางเนี่ยเราคงเห็นตัวเลข หนึ่งห้าหนึ่งห้า ถึง หนึ่งห้าสามห้า ถ้าบริบทของตลาดทางอเมริกาหรือตลาด equity เนี่ยเอื้ออำนวยในการที่จะกลับขึ้นมาโดยอัตราเงินเฟ้อเริ่มลดลง แล้วก็ดอกเบี้ยโอเคลดลงมานะผมคิดว่าเราน่าจะกลับรีซูมเรื่องของเทรนกลับขึ้นมาใหม่ แล้วก็ระยะกลาง หนึ่งห้าหนึ่งห้า เนี่ย หนึ่งห้าสามห้า เนี่ยน่าจะชน แล้วก็ตรงนั้นน่ะจะน่าจะ retest ได้แรงนะครับ เพราะตัวเลขลูกศรที่ผมชี้มาแรงๆตรงนั้นก็คือเป็นแนวต้านของค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ
ครับผมเอาล่ะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่
ครับ ขอบคุณ
ครับสวัส
ะ
ครับ
ดีครับ
สวัสดี